สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องของเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกันกับเจ้อุ๊พาเฮ็งช่วงเช้าวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 เนาะค่ะ กับมื้อนี้กับเจ้อุ๊ก็สิได้นำแนวทางของอาจารย์ซำเหมา มานำเสนอเนาะ มาให้ FC ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกัน เพราะว่า FC เพิ่นก็บอกให้ตามให้แหน่ค่ะ ตามให้แหน่อาจารย์ซำเหมานะ คือนานได้แท้ว่าซั่นเนาะ ก็ได้มาใหม่ๆหมาดๆค่ะ มื้อคืนนี่ช่วงประมาณ 5 ทุ่มค่ะ เนาะ คุณพ่อเพิ่นก็โทรมาเนาะ โทรมาก็เลยได้คุยกันเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่า ว่างหันน่ะหลุดว่าซั่นเพิ่นว่า ก็หลุดเฉียดแต้มว่าซั่นเพิ่นว่า คุณพ่อน่ะ ก็เลยว่าก็บ่เป็นหยังพ่อ บ่มีผู้ใดดอกว่าสิบอกเลขให้ถูกได้ซุงวดซุงวด ก็มีเข้ามีหลุดคือกันล่ะ บ่ว่าของไผ ว่าอาจารย์มาแต่ไสก็หลุดคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าสิไปหลุดช่วงใดงวดใดเท่านั้น เพิ่นก็ว่า เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ มันหลุดน่ะ ว่าซั่น คุณพ่อลาวว่า เอาคือเก่าค่ะ เพราะว่า FC ถามหลายค่ะ สิได้ละบ่ซำเหมาน่ะ ก็บอกว่ายังอยู่ค่ะ เพิ่นอาจสิยากช่วงปีใหม่ว่าซั่นดอก เจ้อุ๊ก็ยากคือกันค่ะ ช่วงปีใหม่ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยต่างคนต่างยุ่ง ก็เลยบ่ทันได้ทักทายกัน แต่ว่าเพิ่นก็ส่งความสุขปีใหม่มาให้อยู่ดอก ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ มาที่นี่เพิ่นว่า เลขงวดนี้น่ะ เพิ่นมั่นใจอยู่เดะว่าซั่น เพราะว่าคันหลุดแล้วน่ะ บาดนี้สิจังหนับว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นหยังล่ะพ่อจังหนับว่าซั่น เจ้อุ๊ถาม ค่าแต่เก่านี่คันมันหลุดนี่ โอ้ย ว่ามันตรงเป๊ะพู้นเดะว่าซั่น เพิ่นเว้าให้เจ้อุ๊ฟัง เจ้อุ๊ก็ดีใจหุ่มๆคือกันล่ะค่ะ เพราะว่าเจ้าของตัวเลขเพิ่นการันตีเนาะค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย ว่าแต่หลุดเด้ เจ้อุ๊ว่าซั่น ว่ามันจับวางว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ แต่ว่ามันสิแม่นคือความเพิ่นว่าบ่ หรือสิเป็นจั่งใดก็ให้ติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขของคุณพ่อซำเหมาเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มา เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ หาเพิ่นก่อน งวดว่างหั้นก็ผิดพลาดเนาะค่ะ ผิดพลาด เดี๋ยว โอ้ พอแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นโทรมาเนาะ โทรมาก็ได้เขียนตัวเลขไว้เนาะ เพิ่นก็ให้มาให้แนวทางเนาะ เลขคุณพ่อซำเหมาเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 67 อ่ะ เป็นเปิดปฐมฤกษ์เนาะค่ะ งวดแรกของปีเนาะ ส่งท้ายเพิ่นผิดไหมค่ะ ส่งท้ายน่ะ ผิด แต่ผิดเฉียดแต้มเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เป็นงวดเปิดปฐมฤกษ์ปีใหม่ ปี 67 ค่ะ เพิ่นว่า เอาไปลองดูว่าซั่น ปีใหม่นี่ว่ามันสิคักอยู่แล้วว่าซั่น เพิ่นเว้าให้เจ้อูฟังเนาะ เจ้อูก็ว่า อุ้ย แม่นอีหลีบ่ คุณพ่อคือเว้าเป็นตาหนูดีใจแท้ เป็นตาดีใจนำ FC แท้ว่าซั่น เจ้อูว่าน่ะ เพิ่นก็เลยหัว เพิ่นหัว เพิ่นเลยว่า แม่นตั่วว่าซั่น เพิ่นว่า สำหรับงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 66 เนาะค่ะ กะเลขสามตัวมี 197 ค่ะ แล้วก็ 9 โอ้ บ่แม่นค่ะ 791 แล้วก็ 761 เนาะค่ะ แล้วก็เลขสองตัวเพิ่นจับให้มี 14 54 64 74 61 แล้วก็ 01 ค่ะ ระวัง 77 เนาะค่ะ โอ้ 77 มันสิเบิ้ลอีกอยู่บ่เนาะค่ะ เอานี่ค่ะ อันนี้คือเป็นตัวเลขของพ่อซำเหมาเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไปเด้อค่ะ หลุดแล้วระวังให้ดี ว่าซั่น คุณพ่อลาวว่า แต่มันก็เป็นงวดแรกของปีเนาะ ก็แนมๆ เบิ่งค่ะ แนมเบิ่ง เอาไปแนม เอาพิจารณาเนาะ ว่ามันเป็นใด แนมเบิ่งซะก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามันต้นปีมันสิเป็นแนวใด สิเป็นคือตั้งแต่ปีที่ผ่านมาบ่ ก็ให้วิเคราะห์เบิ่งก่อนเนาะค่ะ คิดให้ดีก่อนสิลงทุนเนาะ เจ๊อูบ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันเด้อค่ะ ให้ไปเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ถามมาก็ลงคลิปมาแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ถามมาก็หลายอยู่ค่ะ ค่ะ <coughs> มาที่นี่ มื้อคืนนี่แหมค่ะ เจ้อุ๊ซ่างฝันบ่ค่ะ ฝันจั่งใด แต่ว่าส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยฝัน สิฝันงวดละเทื่อเท่านั้นเนาะค่ะ <coughs> มื้อคืนเจ้อุ๊โลดฝัน ฝันแหมค่ะ ฝันคือจั่ง แต่ว่ามื้อวานนี่มาสัมภาษณ์ปู่สมโภชเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ให้ไป 42 เม็ดเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่า เอ้า คันว่าซั้นก็สามตัวก็จับ 6 ใส่กับ 9 ใส่ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นลางๆ แหมค่ะ ของปู่สมโภชมื้อวานนี่เนาะ แล้วมื้อคืนนี่เจ้อุ๊ไปนอนโลดฝันแหมค่ะ แล้วมันเป็นวันพระพร้อมเด้ค่ะ วันพระใหญ่แหมค่ะ ฝันว่าแฟนเจ้อุ๊น่ะ <coughs> ไปนั่ง ขอโทษค่ะ ขอโทษ คอจักเป็นหยังแหม มันคือจั่งสิบัดลงคอแหมค่ะ ไปคือจั่งไปเป็น คือจั่งเป็นร้านตัดผมแหมค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงผู้หนึ่ง เจ้อุ๊ย่างไป ย่างไป ย่างไปเนาะ ย่างไป ไปพ้อแฟน แฟนเจ้อุ๊นั่งพิงผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ นมท่อติบข้าวนี่แหมค่ะ นมบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่ว่าขาดก็แม่น ว่าเกินก็แม่นแหมค่ะ นั่งอยู่เป็นทรงแบบทรงเอ๋อๆ จักหน่อยแหมค่ะ นั่งอยู่บัดนี้ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าอันนี้แล้ว แล้วก็แฟนเฮาก็ไปนั่งพิงอยู่ พิงผู้หญิงคนนั้นอยู่ ขออนุญาตรับโทรศัพท์นะคะ เอา บัดนี้มาเว้าเรื่องฝันรับโทรศัพท์เสร็จแล้วเนาะค่ะ มาที่นี่จักมันไปแนวใดเนาะ บัดนี้ โอ้ย เจ้อุ๊ก็สูน สูน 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 สูนแหมค่ะ สูนแบบสูนอีหลีอีหลอนี่แหมค่ะ บัดที่นี่ก็เลย แฟนเจ้อุ๊ก็เลยแล่นเข้าไปหลบในห้องน้ำ พอดีเพิ่นเห็นแล้วนะ เพิ่นย้านว่าซั่น ปกติก็สิบ่ย้านเด้แฟนเจ้อุ๊น่ะ แนวลาวเป็นเนาะ บัดที่นี่ก็เลย เอ้า เป็นหยังคือเป็นซี้ บัดที่นี่เลยไปนอนถ่าอยู่บ้านอยู่ห้องว่าซั่น นอนอยู่บัดนี้ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ ไปแล้ว แฟนเจ้อุ๊ก็กลับบ้าน บัดไปเบิ่งแล้วเจ้อุ๊ก็นอนอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เข้ามา เข้ามาแล้วผัดมีผู้หญิงคนนั้นมานำแหมค่ะ มานำ เอ้า เป็นหยังคือเป็นซี้ว่าซั่น เจ้อุ๊ก็สูนคือเก่าล่ะค่ะ มาหยัง คันมาคือมาผู้เดียวว่าซั่น บัดทีนี้ เอ้า ก็เขามาหั่นเด้ว่าซั่น บัดทีนี้เจ้อุ๊ก็เลยถามว่า คันมาจั่งซี้บ่ คันมาสิอยู่นำผู้ใดว่าซั่นว่า เจ้อุ๊ว่าเดะ เอ้า ก็จักแล้ว คันว่าก็สิอยู่นำเขาหั่นตั่ว เดี๋ยวโตนเขาว่าซั่น ผู้แฟนเจ้อุ๊ว่านี่ เจ้อุ๊ก็สูนบักอย่างใหญ่อย่างโต ก็เลยหนีไปจั่งใดดอกค่ะ ก็เลยไป ไป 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 แล้วไปขี่รถไปจั่งใด คือจั่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี่ล่ะค่ะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไป คือจั่ง ขึ้นไปแล้วเป็น ไปบ่ลององ่องไปจั่งใดบุล่ะ คนหลายหลายแหมค่ะ อยู่เทิงรถคันนั้น แล้วไปว่านี่ล่ะทางนี้ล่ะ ไปจั่งซี้ล่ะ มันไปหลงทางมา แล้วก็กลับมาถูกคือเก่าแหมค่ะ เป็นข้ามสะพาน สะพานนั้นก็เฮ็ดใหม่อย่างดีพร้อมว่าซั้น ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะ แล้วริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็มีตั้งแต่พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหมค่ะ ฝั่งนี้สิมีแบบคือจั่งเป็นพระ เป็นพญานาค รูปพญานาค แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นศาลเจ้าแหมค่ะ เออ มันก็แปลกคือกัน กลับมาเพราะว่าสูนให้แฟนกับผู้หญิงคนนั้นล่ะ ก็เลยมา ก็ยังมาเห็นกันอยู่คือเก่าแหมค่ะ ฝันอย่างยาวเลยว่ามันหนังแหมค่ะ คือจั่งใดซั้นเดะ เจ๊อูว่า แต่ว่าคันฝันแบบนี้เจ๊อูฝันเลขเด้ค่ะ ฝันเลขเลยล่ะ เอฟซีฟังแล้วก็ซอยแปลซอยตีแหน่เด้อค่ะ แต่ว่าส่วนเลขของปู่สมโภชเมื่อวานที่โพสต์ไปน่ะ คือ 642 เนาะค่ะ หั่นล่ะ บัดนี้บัดแล้วบัดมาฝันแหมค่ะ เมื่อคืนนี่ คือมันจั่งใด คือมันเลขเพิ่นสิเข้าแล้วบ่ซั้นนี่ อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อดอกค่ะ เนาะ คันเอฟซีท่านใดเบิ่งแล้ว ฟังแล้วก็ซอยตีแหน่เด้อค่ะ ซอยวิเคราะห์ความฝันให้แหน่ค่ะ ว่าสิเป็นใดเนาะ เจ๊อูก็ แต่เลขในใจเจ๊อูน่ะมีอยู่เดะ คันฝันแบบนี้มันมีอยู่ค่ะ คิดว่าใจหนึ่งก็ว่ามัน หือมันสิเป็นเลขปู่นี่บ่ หือมันสิบ่แม่น 6 บ่ มันสิเป็น 042 บ่ ว่าซั่น เจ๊อูว่าเนาะ เพราะว่าเจ๊อูศูนย์เด้ ผู้หญิงก็สองคนแหม กับแฟนแหมค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากเนาะค่ะ ฟังแล้วก็ให้วิเคราะห์เบิ่งดีๆ เนาะ ปีใหม่นี้ขอให้ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ